โอเคครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผม nero X G C N นั่นเองนะครับผมก็วันนี้มาทำคลิปจัด สิบ อันดับ Ranger ตัว damage ธาตุไฟที่มีความหนักหน่วงที่สุดใน meta ปัจจุบันนี้นะ อ้างอิงจาก status ของตัวละครนะครับ ซึ่งเราจะใช้ในส่วนของร่างที่ดีที่สุดของตัวละครนั้นๆเนาะนะครับผมใครที่เป็นตัวละครเก้าดาวก็จะได้เปรียบชาวบ้านเขานิดนึงนะ เพราะว่า status มันจะสูงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละครธาตุไฟเนี่ย ถ้าเราพูดถึงเนาะเราก็จะนึกถึงตัวละครอย่างเมงูมิน แล้วก็ตัวของรีวายนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า สอง ตัวละครนำของธาตุไฟเนี่ยจะมี damage อยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับใน list ของวันนี้นะ ซึ่งผมบอกก่อนเลยเนาะว่า damage หนักนะครับไม่ได้การันตีว่าจะเป็นตัวที่เก่งเสมอไปนะ มันต้องดูในส่วนของอ่าความแม่นยำ skill ด้วยการข้ามหลัง หรือจะมีความกว้างของ skill หรือจะเป็นอ่า skill อื่นๆเนาะในตัวของมันนะครับผมสมบัติ hyper เอยร่างเก้าดาวเอยว่ามีอะไรแบบน่าเล่นหรือเปล่าตำแหน่งการยืนนะครับมันต้องดูในส่วนของหลายๆปัจจัยเนาะในการจะมาดูว่า Ranger ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว meta หรือเปล่าจะน่าเล่นหรือเปล่านะครับมันดูหลายๆอย่างนะครับเราจะดูแค่ในส่วนของ damage อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูหลาย ๆ อย่างเนาะแล้วก็ในคลิปนี้นะครับจะเป็นอ่า damage ในเวอร์ชั่นที่ยังไม่ได้รวมเรื่องของเกียร์เรื่องของค่า option อัปเกรดธาตุหรือแม้แต่กระทั่งในการเจอตัวละครที่เราเนี่ยได้เปรียบเรื่องของธาตุนะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็น damage ตั้งต้นอย่างเดียวนะครับผมอ่ะก็ก่อนจะไปเข้าสู่คลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันแล้วก็ไปเข้าสู่คลิปกันได้เลยนะครับ อันดับที่ สิบ นะครับ เปิดตัวมากับ รีวาย แอคเคอร์แมน ไททันจิ๋วจาก collabo Attack on Titan Final Season นั่นเองนะสำหรับ รีวาย แอคเคอร์แมน นะครับผมตัวนี้ก็เป็น Ranger สายว่องไวธาตุไฟเนาะซึ่งจุดเด่นของ รีวาย นะครับถ้าเกิดว่าคนที่ได้เล่นมาอย่างยาวนานละ จะรู้ว่า รีวาย เนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่มี damage ที่หนักนะ อันนี้คือถ้าทุกคนเคยเล่นน่าจะรู้กันอยู่นะครับ แต่ว่าจุดเด่นของ รีวาย เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ skill ที่มีการข้ามหลังบ้างนะครับผม คือเมื่อก่อนอ่ะข้ามค่อนข้างจะทีอยู่นะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้อาจจะไม่ได้บ่อยมากแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ รีวาย ก็คือเรื่องของ combo นาฬิกานะครับแล้วก็ damage ต่อฮิตเนาะที่รีวายเนี่ยสามารถสร้างได้นะครับผมจะอยู่ที่หกล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะ รวมถึง skill ที่มันสามารถข้ามหลังได้ด้วยเนี่ยนะครับผมก็ช่วยในการกำจัด Ranger ศัตรูแนวหลังได้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่น่าใช้งานมากๆเลยนะครับ อันดับที่ เก้า นะครับ ได้แก่นักล่ายามราตรีแจ็คเดอะริปเปอร์จาก collabo มหาศึกคนชนเทพซีซั่นที่ สอง นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวของแจ็คเดอะริปเปอร์ตัวนี้ก็เป็น Ranger ตัว damage ตัวหนึ่งนะที่ผมว่า damage เล่นจริงๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างหนักนะ ซึ่งแจ็คนะครับผมสามารถสร้าง damage ต่อฮิตได้อยู่ที่หกล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่ มื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ อันนี้เป็น damage หลักเนาะ เรายังไม่ได้รวมในส่วนของ damage พิษนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ารวมในส่วนของ damage พิษเนี่ยก็จะบวกไปอีกประมาณ หนึ่ง ล้านนะนะครับผม แต่ว่าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับกรณีต่างๆนะว่าโดนล้างหรือเปล่า หรือว่าจะโดนในส่วนของอมตะช่วยกันไว้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยไม่ได้เอามารวมให้นะ ซึ่งแจ็คนะครับผมจริงๆมันเป็นตัวละครที่ damage หนักอยู่นะ แต่ว่าพอไปได้จริงๆนะครับมันเป็นตัวละครที่แอบเล่นได้ยากมากนะ เพราะว่าเรื่องของ skill เนี่ยนะครับมันช้าเนาะทำให้มีโอกาสจะโดนขัดเอยรวมไปถึงตำแหน่งการยืนที่ยืนค่อนข้างจะใกล้นะทำให้แจ็คเนี่ยนะครับกลายเป็นตัวละครที่ไม่ได้รับความนิยมในการใช้งานสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ อันดับที่ แปด นะครับผมได้แก่ตัวละครตัวแจกสุดน่ารักซากุระมิกุนั่นเองนะครับผมในตัวของซากุระมิกุตัวนี้ก็เป็น Ranger ตัว damage ธาตุไฟที่เป็นตัวละครตัวแจกเนาะจากกิจกรรมครบรอบ สิบ ปีของทางตัวเกมนะ ซึ่งมิกุตัวนี้นะครับผมมองว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีความสารพัดประโยชน์เนาะคือทำได้ดีในหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้สุดสักอย่างเนื่องจากเป็นตัวละครตัวแจกเนาะ status เนี่ยมันโดนกักไปนะครับความอึดเนี่ยมันก็อาจจะสู้ Ranger ตัวที่เราเนี่ยต้องตามล่าเองไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะสู้ตัวพวกนั้นไม่ได้เนาะซึ่งมิกุนะครับผมจะสร้าง damage ต่อฮิตได้เนี่ยอยู่ที่ หกล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับผมแต่ว่าเรื่องของความแม่นยำเนี่ยมันอาจจะสู้ Ranger ที่เราเนี่ยต้องตามหาเองไม่ได้เนาะในตัวของมิกุนะครับที่เป็นตัวแจกนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มี Ranger ตัว damage ตัวอื่นๆเนี่ยสามารถเอามิกุไปใช้งานได้นะครับตัวนี้ค่อนข้างจะมีความครบเครื่องเลยนะครับ อันดับที่ เจ็ด นะครับได้แก่นักเรียนมัธยมปลายสุดแกร่งฮันมะบากิจาก collabo ฮันมะบากิสำหรับบากิตัวนี้นะครับก็เป็น Ranger จาก collabo ที่ถือว่าเป็น collabo แรกของทางตัวเกมเนาะที่มีการนำเก้าดาวเข้ามานะครับทำให้ช่วงนั้นของบากิเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความ โอ พี เป็นอย่างมากเลยนะใครไม่มีก็คือเชยเลยอะนะช่วงเวลาที่เข้าเกมมานะซึ่งบากินะครับตัวนี้จัดว่าเป็นตัวละครที่มีความครบเครื่องเป็นอย่างมากเนาะ damage มีป่วนมีนะครับ combo คอสมัน hyper ก็ได้อ่ารี skill ก็ได้ support เพื่อนก็ได้นะครับเป็นตัวละครที่ครบเครื่องจริงๆนะซึ่งบากินะครับผมจะสามารถสร้าง damage ต่อฮิตได้อยู่ที่เจ็ดล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่าสูงนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ทันเล่นตัวของบากิเนาะจากในช่วงแรกๆนะครับจะรู้ว่า damage บากิเนี่ยมันมีความแบบแรงมากกว่าตัวเลขที่เราเห็นด้วยซ้ำนะครับผมอันนี้ก็ตามนั้นเลยนะครับผมตัวเก่าก็อาจจะโดนเรื่องของการ nerf ไปตามเวลานั่นเองนะครับ อันดับที่ หก นะครับได้แก่หัวหน้าแก๊งแบ็กดากอนคุโรคาวะอิซานะนั่นเองนะครับผมจาก collabo โตเกียวรีเวนเจอร์ซีซั่นที่ สอง นั่นเองนะครับสำหรับอิซานะตัวนี้นะครับก็เป็น Ranger ตัวละครหนึ่งที่สามารถทำ damage ได้อย่างดีตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีความสามารถนะครับผมในการป่วนศัตรูที่ถือว่าน่าใช้งานมากๆเนาะก็คือการทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun นั่นเองนะครับซึ่ง damage ต่อฮิตของอิซานะเนาะก็คือแปดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อย นะก็สูงกว่าตัวของบากิไปราวๆประมาณ หกแสน ได้นะครับ ซึ่งในตัวของอิสนะเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่เด่นในเรื่องของการทำ damage นะ ส่วน skill buff เนี่ยอิสนะผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องของการ combo combo เนี่ยมันอาจจะสู้ Ranger ตัวเก่าๆไม่ได้อย่างเช่นรีวายหรือจะเป็นบากิก็แล้วแต่นะทำให้ตัวของอิสนะเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่มีความแบบนิยมเอามาใช้งานกันในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีตัว damage หลักเนาะสามารถเอาตัวของอิสนะมาเล่นได้นะครับ เพราะว่า damage ก็ถือว่าหนักอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับผม อันดับที่ ห้า นะครับ ได้แก่หัวหน้าแก๊งโตเกียวมันจิไครุ่นที่ สอง ทานากาคิ ทาเคมิจินั่นเองนะครับ ในตัวของทาเคมิจิก็เป็น collabo ที่มาจากรอบโตเกียวรีเวนเจอร์ซีซั่นที่ หนึ่ง นั่นเองนะสำหรับทาเคมิจินะครับ ตัวนี้เป็นตัว damage ที่ผมว่าเล่นจริงๆ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ถึง damage มันอาจจะดูมีความรุนแรงนะครับ แต่ว่าเรื่องของความแม่นยำเนี่ยมันสู้ Ranger บางตัวหรือว่าตัวเก่าๆไม่ได้ด้วยซ้ำเนาะ แต่ว่าข้อดีของทาเคมิจินะครับมันจะเป็นตัวละครที่สามารถอัญเชิญหรือว่า summon เพื่อนเนี่ยออกมาช่วยในการจ่าย damage ได้นะครับอ่าซึ่ง damage ที่ทาเคมิจิเนาะสร้างต่อฮิตนะครับจะอยู่ที่ สิบล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยฮิตต่อหนึ่ง skill นั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เกิน สิบ ล้าน เป็นตัวแรกของ list วันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ damage ค่อนข้างจะหนักนะ แต่ว่าเล่นจริงเนี่ยผมว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นนะในตัวของทาเคมิจินะครับ ก็ถ้าไม่มีตัวอื่นจริงๆก็เล่นได้นะในตัวของทาเคมิจิตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้ summon เพื่อนก็ยังดีนั่นเองนะครับผม อันดับที่ สี่ นะครับ ได้แก่ปีศาจสวรรค์ท่านไออูนโกนั่นเองนะ จาก collabo โอเวอร์ลอดจอมมารพิชิตโลกนั่นเองนะครับสำหรับท่านไออูนโกตัวนี้เนาะก็เป็น Ranger ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ตอนเข้าเกมมาเนี่ยนะครับ damage ค่อนข้างจะหนักแล้วก็มีช็อตข้ามหลังแบบเจ๋งๆเลยนะในตัวของท่านไออูนโกเนาะแต่ผมมองว่าณปัจจุบันนี้นะครับ damage ของท่านไอเนี่ยมันโดน nerf ลงไปนะทำให้อ่าได้จริงๆเนี่ยนะครับมันอาจจะแบบไม่ได้แบบเป็นตัวแบก damage เหมือนกับเมื่อก่อนอะไรประมาณนี้เนาะซึ่ง damage นะครับที่ท่านไอสร้างต่อฮิตได้เนี่ยจะอยู่ที่ สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่ร้อย นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัว damage ไฟตัวหนึ่งที่มีความหนักหน่วงมากแล้วก็ skill นะครับค่อนข้างจะมีความครบเครื่องเนาะ feeling คล้ายๆกับตัวของมิกุนะครับแค่ขาดเรื่องของการป่วนจากทำให้ศัตรูเนี่ยกลายเป็นแบบโน้ตเพลงแค่นั้นเองนะที่เหลือผมว่ามันใกล้ๆเคียงกันนะครับแล้วก็ในปัจจุบันนี้เนาะตัวของท่านนายอุนโกนะครับก็ยังมีคนใช้งานอยู่เหมือนกันนะในส่วนของ Master ก็ยังเห็นอยู่เนาะลีกเพชรก็ยังเจออยู่นะครับผม อันดับที่สามนะครับได้แก่ Ranger ตัวใหม่แกะกล่องเคียวกะจาก collabo ท่าสุดแกร่งนั่นเองนะครับผมในตัวของเคียวกะตัวนี้ก็เป็น Ranger ตัวละครตัวใหม่ที่ damage ค่อนข้างจะหนักเลยนะครับแต่ว่าในการเล่นเองเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย work นะเนื่องจาก skill นะครับมันไม่มีในส่วนของการยิงทะลุอมตะมาให้เนาะมันต้องอาศัยเพื่อนในการช่วยล้างอมตะของศัตรูให้อะไรประมาณนี้นะซึ่งเคียวกะนะครับมันเป็นตัวละครที่ผมว่าจะมีข้อดีก็คือในส่วนของการ buff ซะมากกว่านะเป็นแบบ buff อมตะอ่า buff หลบ buff วิ่งไวอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นจุดเด่นของตัวเคียวกะมากกว่านะซึ่งเคียวกะนะครับผมจะเป็นตัวละครที่สามารถสร้าง damage ต่อฮิตได้อยู่ที่ สิบเอ็ดล้านเจ็ดหมื่น นั่นเองนะครับผมก็สูงกว่าตัวของท่านไอไป ประมาณ สี่แสน กว่าๆนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าใช้งานตัวหนึ่งนะแต่ว่าติดที่ไม่ทะลุอมตะอย่างเดียวแค่นั้นเองนะครับผมก็ถ้าจะเจอตัวของเคียวกะก็จะเป็นในส่วนของลีกเพชรซะส่วนใหญ่เนาะส่วน Master ก็จะมีบ้างแซมๆกันไปนั่นเองนะครับในตัวของเคียวกะนะ อันดับที่สองนะครับได้แก่ Ranger ขวัญใจมหาชนน้องฟรีเรนจาก collabo คำอธิษฐานในวันที่จากลาเนาะในตัวของฟรีเรนตัวนี้นะครับเป็น Ranger อีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่ามีความครบเครื่อง มีความใกล้เคียงกับบากินะต่างกันที่สายเนาะซึ่งฟรีเรนนะครับเป็นตัวละครที่สามารถรี skill ได้เช่นเดียวกับบากิแล้วก็มีในส่วนของ skill damage นะครับผมที่สามารถยิงทะลุอมตะได้นะซึ่งฟรีเรนนะครับสร้าง damage ต่อฮิตได้อยู่ที่ สิบเอ็ดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ damage สูงเหมือนกันนะแต่ว่าฟรีเรนจะเสียเปรียบตัวของบากิหรือว่าตัวละครอื่นๆใน meta ปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของการเอามาเป็นตัวคอมโบ combo อย่างเงี้ยเนาะทำให้ตัวของฟรีเรนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวยอดฮิตมากๆใน meta นี้แต่ถามว่ามีคนเล่นไหมมีคนเล่นอยู่แล้วนะครับผม Master ก็มีลีกเพชรก็มีนะในตัวของฟรีเลนนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่สามารถรี skill ได้จาก damage ได้นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความเก่งในตัวมันเองอยู่เหมือนกันนั่นเองนะสำหรับตัวละครสุดน่ารักอย่างตัวของฟรีเรนนั่นเองนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับก็คงจะหนีใครไปไม่ได้เนาะถ้าไม่ใช่จอมเวทเพลิงสีชาติแห่งเผ่าคิมสันเดมอนเมงูมินจาก collabo โคโนซุบะนั่นเองนะครับในตัวของเมงูมินตัวนี้นะครับก็เป็น Ranger ตัว damage ธาตุไฟที่ผมว่า damage หนักหน่วงมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าใครที่ฟัง damage ของเมงูมินเนี่ยจะต้องมีการอ้าปากค้างแน่นอนเนาะเมงูมินนะครับผมจะสามารถจ่าย damage ต่อฮิตได้อยู่ที่ ยี่สิบล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับสูงกว่าตัวของอันดับที่สองไปประมาณเกือบเกือบเก้าล้านได้เลยนะครับผมโอ้โหฉีกขาดกันกระจุยเลยอ่ะแล้วก็เมงูมินนะครับผมตัวนี้ก็จะมีอ่าเรื่องของ damage เนาะที่สูงกว่าตัวของเอ่อเฟรุ่นนะครับในส่วนของ damage ธาตุน้ำที่ผมทำไปเมื่อวานด้วยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว damage ที่หนักจริงๆเนาะใครเคยเล่นก็น่าจะรู้กันอยู่ว่ามันเก่งยังไงเนาะนอกเหนือจากเรื่องของ damage นะครับตัวของเมงูมินเนี่ยก็จะได้เรื่องของ skill ที่ถือว่าดีด้วยในส่วนของ skill buff นะครับผมเป็นตัวละครที่ buff ใช้ skill อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของอ่านาฬิกาอะไรประมาณนี้มาเกี่ยวข้องมีเจาะธาตุไม้ด้วยในส่วนของร่างเก้าดาวนะครับคนก็เลยนิยมใช้ตัวของเมงูมินเป็น damage หลักในปัจจุบันนี้อยู่นะครับเป็นตัวละครที่เก่งจริงๆนะตัวนี้นะครับใครพร้อมปั้นเก้าดาว max ก็จัดได้เลยตัวนี้เก่งจริงๆนะครับ damage หนักมากเนาะไม่มีใครล้มล้างได้แน่นอนในเร็วๆนี้นะครับผมในตัวของเมงูมินนะแล้วก็ที่เห็นว่า damage ยี่สิบ ล้านตรงนี้นะครับมันยังไม่ได้รวมเรื่องของค่าเกียร์ค่า option อัปเกรดธาตุอีกนะถ้ารวมไปเนี่ยผมว่าโอ้โหร้อยล้านสบายๆในตัวของเมงูมินนั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็นตัวละครที่เก่งจัดเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับผมก็จบกันไปละในส่วนของ สิบ อันดับ Ranger ธาตุไฟที่มี damage รุนแรงที่สุดในเกมณ patch ปัจจุบันนี้นะ อ้างอิงจากค่า status ตัวเลขของตัวละครตัวนั้นเท่านั้นนะครับผมไม่ได้มีในส่วนของค่าเกียร์มาเกี่ยวข้องไม่ได้มีเรื่องของใช้อัปเกรดธาตุหรือว่าเจอตัวละครที่แพ้ทางธาตุนะครับผมเราวัดแค่ในส่วนของ status นะ ส่วนการใช้งานจริงๆนะครับเราก็ต้องลองเล่นจริงๆแหละว่าตัวละครนั้นมีความแม่นยำหรือเปล่า skill ใช้ง่ายหรือเปล่า มีความเงอะงะชักช้า หรือว่ามีอะไรแบบเป็นข้อเสียเยอะหรือเปล่านะครับมันก็ต้องดูหลาย ๆ อย่างในการเอามาประกอบว่าว่าแบบเราจะเล่นตัวไหนยังไงอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะน่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันเนาะนะครับผมก็คลิปนี้ขอไม่มากนะครับขอแค่ หนึ่งร้อยไลค์แล้วก็สถานีต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของ Ranger ตัว damage ธาตุไม้นั่นเองนะครับผมก็ใครจะเป็นที่หนึ่งก็ลองคอมเมนต์มาเดากันได้ในส่วนของคลิปธาตุไฟนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย